สวัสดีครับ พบกับช่องหนอนบอนไซนะครับ วันนี้ช่องหนอนบอนไซจะพาทุกคนมา ดูบอนไซต้นมะขามนะครับ วันนี้ผมจะ มาเปลี่ยนดินบอนไซต้นมะขามต้นนี้นะครับ เนื่องด้วยว่า ใบของเขา เหลืองนะครับ ก็เป็นวิธีแก้อาการ ใบเหลืองของต้นบอนไซของเรานะครับ ก็ เรามาดูว่าต้นบอนไซต้นนี้ทำสาเหตุ ทำไมถึงมีใบที่เหลืองนะครับ ก็ ต้นมะขามต้นนี้ของผมนะครับ ก็ หลังจากที่ได้มาอยู่กับผมนะครับ ก็ ผมปลูก เลี้ยงไว้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยัง ไม่ได้ จัดการดูแลเรื่องระบบรากอะไรนะครับ ก็หลักๆสาเหตุที่ใบของเขาเหลืองนะครับ ก็เป็นเพราะว่า ดินที่ผมใช้ปลูกเนี่ยครับ มันหมดคุณภาพแล้วนะครับ ก็ เราจะสังเกตได้ว่า ในดินมันเริ่ม แห้งแล้วก็ ไม่ร่วนซุยนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือสังเกตจาก ใบของต้นไม้นะครับ ก็ เนื่องจากในดินของเขาไม่มีธาตุอาหารเหลืออยู่ แล้วก็ รากที่แน่นอาจจะแน่นจนเต็มกระถางแล้วนะครับทำให้ สารอาหารที่อยู่ในดินน้อยลงหรืออาจจะหมดไปเลยนะครับทำให้ใบของเขาเหลืองแบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยลองจะมาเปลี่ยนดินของเขาเพื่อที่จะฟื้นฟู ให้ต้นไม้กลับมามีสุขภาพแข็งแรง และก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกครั้งนะครับ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนดินแล้วก็วางแผนนิดหน่อยครับแล้วก็งดน้ำสัก1วันถึง2วันนะครับ เพื่อให้ ดินของเขาแห้ง แล้วก็เวลาเอาออกจากกระถางจะ ตรงก้อน ดินเนี่ยจะได้จับตัวกันเป็นก้อนออกง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเอาดินออกกันเลยนะครับ ปกติผมเวลาเปลี่ยนดินให้กับ ต้นไม้บอนไซของเรานะครับ ผมแนะนำให้ทำช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่ กุมภาเรื่อยไปจนถึงพฤษภาครับ ก็เป็นช่วงที่เหมาะสมในการเปลี่ยนดินนะครับ ส่วนช่วงอื่นๆก็อาจจะทำได้นะครับ แต่ช่วงที่เหมาะสมที่สุดก็คือหน้าร้อนนี่แหละ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเอากระถางออกเรียบร้อยแล้ว ก็จะสังเกตได้ว่ารากของเขา มีการเดิน เต็มจน แน่นกระถางที่ใช้ปลูกไว้แล้วครับ ก็วัสดุที่ผมใช้ปลูกในครั้งก่อนหน้านี้ก็คือเป็นดินใบก้ามปูแล้วก็ผสม พวกหินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็มีทรายก่อสร้างเนี่ยครับ เพื่อให้ระบบรากของเขาเดิน ได้ดีขึ้นนะครับ เพื่อให้เขาสร้างก้อนรากฝอยในเบื้องต้นก่อนครับผม โอเค เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปผมจะ รื้อดินออกนะครับ ตอนนี้ผมก็เอา ดินเก่าออก แล้วนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าชุดรากของเขา ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะตัดราก เดี๋ยวผมจะเคลียร์ดิน ออกอีกสักหน่อยนะครับ มันเป็นดินเก่าที่ตั้งแต่ ขุดมานะครับ แล้วก็ผมก็จะจัด รากเส้นที่ผมไม่ต้องการออกทิ้งไปด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้สเปรย์น้ำก่อนไม่ให้ เพราะว่าอากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะร้อนครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะดูรากเส้นที่ ใหญ่ๆก่อนนะครับ ผมก็จะค่อยๆตัดออก ครั้งนี้ผมจะ พยายามเคลียร์ดินเก่า ของต้นนี้นะครับ ออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะใช้ดิน ใหม่ ทั้งหมดเลยนะครับ รากเส้นใหญ่ๆเราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่า ต้นบอนไซของเรามันไม่จำเป็นต้องใช้รากเส้นใหญ่นะครับ เขา จำเป็นแค่รากฝอยเส้นเล็กๆนะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมเตรียมกระถางเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาต้นไม้ของเราลงปลูกนะครับ ก็เดี๋ยวดู วัสดุปลูกที่ผมใช้ นิดนึงครับ ใน ส่วนนี้จะเป็น บริเวณ ตรงก้นกระถางนะครับ ผมก็จะใช้ <coughs> หินภูเขาไฟ แล้วก็ พวกกรวดนะครับ เม็ดค่อนข้างที่จะใหญ่ รองก้นกระถางนะครับ แล้วก็มี ถ่านนะครับ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้ แล้วก็ เป็นวัสดุที่ไม่ย่อยสลายนะครับ เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีนะครับ ส่วนวัสดุปลูกหลักผมก็ยังจะใช้เป็นดิน ใบก้ามปูเนี่ยครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้ของผมยังทำโครงสร้างอยู่นะครับ ก็ผมต้องการให้ ต้นไม้ เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาต้นไม้มาใส่เลย ก็ก่อนเอาเติมวัสดุปลูกก็รัดรากทุกครั้งนะครับ ส่วนตัวผมถ้าไม้ที่ ปลูก แบบนี้ผมจะ พยายามจะรัดรากของเขาทุกครั้งนะครับ เพื่อให้ต้นไม้ตั้งตัวแล้วก็เวลาเรามันเจอลมเจออะไรเงี้ยมันจะไม่ทรุดนะครับ เนี่ยต้นไม้เราก็จะแน่นอยู่ทรง ตั้ง ดีนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็ จะเติมวัสดุปลูกหลักที่เราจะใช้นะครับ โอเคครับ ก็เติม ค่อยๆเติมลงไปรอบๆนะครับ เราใช้ตะเกียบหรือไม้ไผ่เนี่ยครับ จิ้ม แซะ ให้ดิน เขาลงไปใน <coughs> ช่องว่างของรากนะครับ ให้เต็มนะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้มันเกิดช่องว่างภายในดินนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดช่องว่างภายในดินเดี๋ยวรากของเขาจะเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆทำ ดินที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ผมแนะนำเป็นดินพวก ใบไม้ถ้าจะให้ดีก็เป็นใบก้ามปูนะครับ เราก็หาใบก้ามปูแห้งหรือว่า ท่านไหนหาไม่ได้ก็ซื้อตามร้านเกษตรทั่วไปก็มีนะครับ ส่วนตัวผมก็ พอที่จะหาได้ ผมก็เอามาแล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับ ผมจะหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หรือไม่ก็พวกEM ก็ได้นะครับ ถ้าแล้วแต่ท่านไหนมีแล้วก็ผสมกับปุ๋ยคอกด้วยหมักทิ้งไว้จนกว่าวัสดุ พวกนี้มันจะย่อยสลายนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ก็ผมหมักก็ประมาณเดือนไม่เกิน2เดือนครับ ก็ใช้ได้ละ ก็ดินพวกนี้มันมี คุณค่าทางอาหารที่สูงครับ มีไนโตรเจนสูงทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ดีนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเติมดินเสร็จแล้วเราก็กด ลงให้แน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะริดใบของเขาออกด้วยนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เขาคายน้ำ ส่วน ใบที่เหลืองๆพวกนี้เดี๋ยวสักพักนะครับ ก็ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ต้นไม้ของ เขาก็จะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็แตกใบใหม่ออกมานะครับ ใบก็จะพวกเหลืองๆพวกนี้เดี๋ยวก็จะร่วงทิ้งแล้วก็ มันก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวถ้า ยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ครั้งนี้ผมจะยังไม่ได้เข้าลวดนะครับ ก็ผมจะปล่อยให้ต้นไม้เขาแข็งแรงไปก่อน เดี๋ยวผมจะค่อย ทยอยเข้าลวดทีหลัง อันนี้เรา ริดใบของเขาทิ้งไปก่อน เดี๋ยวให้ใบชุดใหม่มันแตกออกมาด้วย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ริดใบของเขาออกบ้างแล้ว ทีนี้ หลังจากนี้ไปก็ปล่อยให้ต้นไม้ของเขาฟื้นตัวนะครับ แล้วก็เขาจะแตกใบออกมาชุดใหม่นะครับใบก็จะ กลับมาเขียวสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ สังเกตต้นไม้ของตัวเองนะครับ ว่ามี ใบเหลืองนะครับ ก็ลองที่จะเช็คดูว่าระบบรากของเขานะครับ หรือการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเนี่ยไม่ได้ทำนานแค่ไหนแล้วนะครับ ก็การเปลี่ยนดินก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะช่วยฟื้นฟูต้นไม้ต้นบอนไซของเราให้มีสุขภาพ ที่สมบูรณ์แข็งแรงเสมอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ช่องหนอนบอนไซก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ